สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเหรียญโปรยทานสมุดหนังสือนะคะ เล่มนี้เป็นสมุดนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เป็นสมุดนะคะ สามารถจดบันทึกได้ด้วยค่ะ เล่มนี้เป็นหนังสือนะคะ อ่านได้ด้วยนะ เป็นหนังสือนะคะ เป็นสมุดนะคะ สามารถจดอะไรได้ด้วยนะ เราจะใส่เหรียญบาทด้านหลังสุดนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ กระดาษโปสเตอร์แบบแข็งค่ะ กระดาษสมุดค่ะ กระดาษห่อของขวัญหรือกระดาษสีค่ะ เหรียญบาท กาวลาเท็กซ์ เทปกาวสองหน้าค่ะ เราจะทำการตัดกระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะ ขนาด สูง 4 เซนนะคะ กว้างจากซ้ายมาขวานี่ 6.8 เซนค่ะ แล้วเราจะทำการวัดนะคะ จากซ้ายมาเส้นนี้นะคะ 3 เซน จากขวามาเส้นนี้นะคะ ทางด้านขวา 3 เซนเหมือนกัน ตรงกลางจะเหลือ 0.8 เซนนะคะ 0.8 นะคะ คือไม่ถึง 1 เซนนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการใช้มีดคัตเตอร์นะคะ โดยที่เราจะใช้สันมีดนะคะ เราจะเอาตรงสันมีด กรีดตามรอยที่เราขีดไว้นะคะ ขีดเบาๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้ด้วย ด้านซ้าย พอเราขีดเบาๆอย่างนี้แล้ว เราจะทำการพับนะคะ พับให้เป็นรอย ตามที่เราขีดเส้นไว้นะคะ ด้านนี้แล้วก็เราก็จะพับอีกด้านหนึ่ง เวลาเราใช้สันคัตเตอร์จะทำให้พับง่ายนะคะ ก็ออกมาจะเป็นลักษณะนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราจะนำกระดาษสีหรือกระดาษห่อของขวัญที่เรามีนะคะ โดยที่เราจะใช้ขนาดนะคะ 8.8 เซนคูณ 6 เซนค่ะ พอเราได้ตัดมาแล้วนะคะ เราจะทากาวตัวกระดาษโปสเตอร์ตัวนี้นะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เราทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราจะแปะลงไปที่กระดาษสีนี้นะคะ โดยวางให้กึ่งกลางนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะพับเป็นรอยเดิมนะคะ พับให้ได้รอยเดิม พับรอยไว้ก่อนนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราจะทำการตัดมุมทั้ง4มุมค่ะ ตัดมุมนะคะ ทั้ง4มุมเลย ตัดเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดตรงช่องที่ตรงนี้นะคะ ที่มันจะมีรอยพับนะคะ ตัดให้ชนกับตัวกระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการทากาวค่ะ จะทากาวเลยนะ แล้วก็พับติดเลยนะคะ ก็จะออกมาได้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทากาวแล้ว อันนี้เราก็จะวางไว้ให้แห้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตัดกระดาษสมุดนะคะ ให้ตัดความสูง 4 เซน ความกว้าง 6 เซนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่งในลักษณะนี้นะคะ จะเปิดมาอย่างนี้ เราจะพับไว้ทั้งหมดประมาณ 20-24 แผ่นนะคะ ที่เราจะพับไว้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบว่าเพื่อนๆชอบให้สมุดหนาหรือสมุดบางนะคะ พอเราได้แล้วเราจะนำด้านสันนะคะ ที่เราพับ อันนี้คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะทากาวด้านสันตรงนี้นะคะ ก่อนจะทากาวเราจะจับเขาให้เสมอกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาจะเสมอกันแล้ว เราก็จะจับไว้ เราก็จะมาทากาวตรงสันนะคะ ด้านที่เป็นสันนะ อย่าทาผิดนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะจับตรงนี้นะคะ สมุดปกนะคะ เข้ามาตรงกลางที่เราพับไว้เลยค่ะ จับให้ตรงนะคะ ตอนนี้เราใส่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กระดาษสมุดแล้ว เราก็จะกดเขาให้แน่นนะคะ กดตรงสันตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบดูนะคะว่ากรีดแล้วเนี่ยเขาจะร่วงออกมาไหมนะคะ สมุดเล่มนี้นะคะ ที่เราจะใส่เหรียญบาท ถ้าเราจะใส่เหรียญบาทไปเลยนะคะ เราจะทากาวที่หน้าสุดท้ายนี่นะคะ หน้าสุดท้าย เราจะใส่เหรียญบาทไว้ลักษณะนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญบาทมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะทากาวเลย ทากาวปิดเลยนะคะ กันเหรียญบาทร่วงนะคะ เวลาเกิด นาคโปรยทานแล้วเดี๋ยวเหรียญบาทจะร่วงออกมานะคะ แล้วเราก็จะปิดไว้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีเหรียญบาทอยู่ด้านในสมุดแล้วนะคะ สมุดเล่มนี้ เวลาเราได้รับหรือใครที่ได้รับก็ยังสามารถไปโน้ตเขียนอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำแบบใส่เหรียญทีหลังนะคะ โดยการที่เราจะใช้เทปสองหน้านะคะ ปะตรงกลางตรงนี้นะคะ ปะไว้ตรงกลาง นิดนึงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทากาวค่ะ ทากาวตรงด้านบนนิดนึง ด้านล่างนิดนึง เพื่อกันเหรียญไม่ให้หล่นนะคะ แล้วเราก็จะ แปะไปก่อน ตรงนี้มันจะเพเยอได้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ คือเราอาจจะไม่แปะสุด เพราะว่าเราจะกันสำหรับการใส่เหรียญนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาเหรียญใส่เข้าไป นะคะ ตรงกลาง เหรียญใส่เสร็จแล้วเราก็จะแกะ เหรียญสอง เทปสองด้านนะคะ แล้วก็ปิด ก็จะทำการใส่เหรียญทีหลังได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็น เหรียญโปรยทานสมุดหนังสือนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะง่ายๆแค่นี้เอง เหรียญโปรยทานสมุดหนังสือนะคะ เพื่อนๆสามารถทำกันได้นะคะ ทำไม่ยากนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นหนังสือเราก็จะใช้กระดาษที่เป็น กระดาษที่เราเคยถ่ายเอกสารไว้นะคะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ สวยมากน่ารักมากด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ